ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออนุญาตกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านใจรักพระเครื่องกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ วันนี้ยามเย็นนะครับวันที่ 15 นะครับพี่มกราคม กลับมาพบกับทางร้านใจรักพระเครื่องกันรอบที่2นะครับก็ยามเย็นเนี่ยเดี๋ยวจะแบ่งปันพระเนี่ยในราคาเบาๆนะครับ แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อเช่าพระนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์โทร 095-4655834 นะครับพี่ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มค่าจัดส่งแต่อย่างใดนะพี่นะสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการรีรอรอช้านะครับของพี่ๆ FC นะเดี๋ยวมาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะครับ รายการแรกนะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ วัดคลองโป่งนะครับจังหวัดสุโขทัยนะครับเป็นเหรียญหล่อเก่ายุค 2400 กว่าๆนะครับพี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเลยนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเลยนะพี่นะเห็นไหมสภาพสวยเก่าแบบนี้นะครับสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะเหรียญหล่อเนี่ยพวกคราบขี้เบ้าคราบตะกันเนี่ยยังอยู่ติดที่องค์พระแบบว่าทั่วๆเลยนะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับพี่เดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมนะครับวัดคลองโป่งนะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป500 บาทนะครับขอ500 บาทนะเหรียญหล่อหลวงพ่อเอมนะครับ24 กว่านะพี่นะสภาพสวยเลยพี่ต่อมารายการที่2นะครับ รายการที่2เนี่ยเป็นเหรียญของหลวงพ่ออุตมะนะครับเป็นเหรียญรูปทรงกลมนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ ปี 2511 นะครับเหรียญกาญจนบุรีนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลัง เจดีย์สามพระองค์นะครับแล้วเป็นเหรียญปั๊มลมดำสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับเห็นไหมดูตัวตัดด้านข้างนะครับ พลิกมาด้านหน้านะพี่นาเนี่ยพี่ดูดิเห็นไหมดูร่องรอยการปั๊มความคมชัดนะขอบสันเหรียญเนี่ยพี่ดูเลยตั้งฉากเป็นดิ่งเลยนะพี่นะตั้งฉากแบบว่าเป็นสันเหมือนขอบกระด้งเลยนะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยเอาไป350 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่ออุตมะนะครับรายการที่2นะครับพี่รายการที่2ต่อมารายการที่3นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อพระร่วงนะครับเป็นเหรียญพระพุทธแบบนี้นะครับรูปทรงเสมานะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลทองนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นหลัง พระแม่นางกวักนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเหรียญ ปีไหนออกปีใดนะครับจังหวัดอะไรนะพี่นะอันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับเอาไป350 บาทเหมือนกันนะครับรายการที่3นะพี่นะขอ350นะครับสภาพเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับน่าจะเป็นเหรียญยุค24กว่านะครับน่าจะเป็นเหรียญยุค24กว่า ต่อมานะครับรายการที่4นะครับรายการที่4เนี่ยเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพระสภาพสวยนะครับพี่ดูเนื้อหาพระนะพี่นะเห็นไหมมีร่องรอยคราบขี้กรุเก่าๆแบบนี้เลยพี่แล้วดูนะครับขอบข้างด้านหลังนะครับเห็นไหมเนื้อเก่าๆคราบขี้กรุแบบเนี้ยเน่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้สวยมากเนื้อจัดมากนะครับก็แบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับองค์นี้นะครับเอาไป400 บาทนะครับขอ400 บาทนะพี่นะรายการที่4นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับคราบกรุเนี่ยบึกบักเลยนะพี่นะและเนื้อเนี่ยเก่าแก่งจริงนะครับเอา400นะครับรายการที่4นะครับพี่ ต่อมานะครับรายการที่5นะครับ รายการที่5เนี่ยเป็นพระขุนแผนพายคู่นะครับบ้านกลางนะครับพี่แบบนี้เป็นพระเนื้อดินสภาพสวยสมบูรณ์นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับพี่เห็นไหมดูนะครับไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับเห็นไหมองค์พระเนี่ยเนื้อเก่าๆหลังเป็นหลังกระดานแบบนี้นะครับ ดูเนื้อหานะครับพี่คราบความเก่าต่างๆนะครับเห็นไหมพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเห็นไหมดูดิ ดูนะครับแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป400 บาทนะครับ400 บาทนะพี่นะสำหรับพระขุนแผนพายคู่นะครับบ้านกลางนะครับพี่คู่นี้เอาไป400ตกองค์ละ200 บาทเองนะพี่นะรายการที่5จัดได้จัดเลยนะครับ ต่อมารายการที่6นะครับแบบนี้เป็นพระปิดตาเก่าๆนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นปิดตาเนื้อทองแดงเก่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะซีลให้พี่ๆดูหน่อย ขออนุญาตแกะซีลหน่อยนะพี่นะเป็น ปิดตาเก่านะครับเห็นไหม เป็นปิดตาเนื้อทองแดงนะครับเห็นไหมเนี่ยเก่าๆแบบนี้นะครับไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่อท่านใดนะครับเห็นไหมด้านหลังเนี่ยจะเป็นยันปั้นแปะแบบนี้เลยพี่แบบนี้เนี่ยหล่อยุคเก่าโบราณแน่นอนนะครับผมดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นทางปิดตาสายใต้นะครับน่าจะเป็นทางสายใต้นะจะเป็นหลวงพ่อเอียดวัดเขาอ้อหรือเปล่านะครับแล้วดูนะพี่คาบเบ้าคาบตะกันตามซอกเนี่ยยังอยู่ยังเดิมอยู่นะครับองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป400 บาทเหมือนกันนะครับขอ400 บาทนะรายการที่6นะครับรายการที่6ขอ400นะครับพี่ ต่อมานะครับรายการที่7นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อว่าน97นะพี่นะองค์นี้เนี่ยพี่ดูนะครับเห็นไหมในเรื่องของพิมพ์นะครับสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีร่องรอยการใช้นะครับพี่องค์พระเนื้อเก่าๆแบบนี้นะพี่แล้วมีร่องรอยการ งัดพระออกจากพิมพ์ด้วยนะครับเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นไหมดูด้านข้างด้านหลังนะครับเห็นเม็ดกรวดเม็ดแร่ไหมพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับองค์พระสวยมากนะครับสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ97พิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เนี่ยเดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับ400 บาทนะพี่นะขอ400 บาทนะครับเนี่ยเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เนี่ยสวยๆแบบเนี้ยเนื้อเก่าๆคราบไขแบบนี้นะครับนานๆเจอนะพี่นะนานๆเจอนะครับขอ400นะครับพี่เนื้อว่าน97นะครับสวยสุดๆนะครับ ต่อมานะครับรายการที่8นะครับ รายการที่8เนี่ยเป็นพระปิดตานะครับเนื้อผงคุกลักนะครับเก่าๆเลยพี่องค์นี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นสายวัดสะพานสูงนะครับแต่ไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจในเรื่องของพิมพ์ว่าเป็นเขาเรียกว่าพิมพ์ตะภาพหรือว่าเป็นพิมพ์ชะลูดหรือว่าเป็นพิมพ์อะไรนะพี่นะเห็นไหม องค์พระเนี่ยเก่านะครับแล้วเนื้อหาเนี่ยจัดมากนะครับมวลสารนะพี่ดูเลยเห็นไหมพวกเม็ดรักเม็ด พุทธคุณมวลสารต่างๆนะครับจัดจ้านมากนะครับสำหรับพระปิดตานะครับสายวัดสะพานสูงองค์นี้นะเดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับเอา500บาทนะครับพี่เอา500บาทนะครับปิดตาสายวัดสะพานสูงองค์นี้นะครับเนื้อผงคุกลักเก่าๆแบบนี้นะครับ500 500รายการที่8นะครับต่อมารายการที่9นะครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชโยนะครับเป็นพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับองค์นี้พระเนื้อเก่านะครับนี่แบบนี้นะพี่เนื้อเนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อนมข้นเลยนะพี่นะแล้วดูขอบข้างนะพี่เห็นไหมมนมนลีลีแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไปฝนแบบว่าเป็นทำยาทำอะไรหรือเปล่านะพี่นะและดูเนื้อพระนะครับเห็นไหมมีรอยลานเลยนะครับเนื้อพระเนี่ยเก่าจัดแบบว่ามีรอยลานเลยนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับวัดเกตชัยโยนะครับพิมพ์ฐาน7ชั้นอกตันนะครับเก่าสวยสมบูรณ์นะครับเอาไป400นะครับพี่400นะครับรายการที่9นะครับ รายการที่9ต่อมารายการที่10นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับพี่องค์นี้หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ขี่นกนะครับพี่เห็นไหมสภาพสวยสมบูรณ์นะครับพระไม่ได้ผ่านการใช้เลยพี่เลี่ยมพลาสติกเนี่ยผมว่าน่าจะเลี่ยมไว้หลายสิบปีแล้วนะครับดูจากองค์พระเนี่ยไม่ได้ช้ำไม่ได้ใช้เลยนะครับแล้วดูนะพี่นะเห็นไหมเดิมๆเลยพี่เดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ต้องแจ้งพี่ๆ FC ว่าแบบนี้เป็นพระที่สวยและสมบูรณ์สุดๆนะครับเห็นไหมเป็นพิมพ์ขี่นกนะครับเป็นพิมพ์ขี่นกนะครับเห็นไหม เดิมๆเลยนะพี่นะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับจัดได้จัดนะเอา400บาทนะครับหลวงพ่อปานขี่นกนะครับขอ400บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะออกที่วัดหัวหาดไหมเป็นเหรียญหล่อเนื้อตะกั่วนะครับน่าจะออกวัดหัวหาดไหมพี่ แล้วผิวเนี่ยมีค่าประหลอดเงินเงินนะครับมีประหลอดเงินเงินด้านหลังมีรอยจานชัดเจนแบบนี้นะครับองค์นี้เนี่ยขอสัก500บาทนะพี่นะเอาไปสัก500บาทนะครับเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับแบ่งปันพี่ๆ FC ไปนะครับ500นะพี่นะออกวัดหัวหาดนะครับเนื้อตะกั่วนะครับพี่เนื้อตะกั่วเก่าเลยนะครับรายการที่11ต่อมารายการที่12นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับแบบนี้เนี่ยเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับวัดโคสิตารามนะครับนี่เห็นไหมเลี่ยมเก่าๆวินเทจมาแบบนี้นะครับแล้วดูด้านหลังนะพี่นะเป็นหลังเนี่ยเขียนว่า2562นะครับเป็นเหรียญหลังยันหนุมานปี2562นะครับแบบนี้เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมๆเลยนะพี่นะเห็นไหมดูรอยการปั๊มนะพี่เห็นไหมเส้นศาสตร์ของเหรียญนะครับตามขอบนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับเอาไป300บาทนะพี่นะ300บาทรายการที่12นะครับ ต่อมานะครับรายการที่13นะครับเมื่อวานนะใครไม่ทันนะครับเหรียญ พระครูธรรมเสนานีนะครับเมื่อวานเนี่ยเหรียญจะมีคราบตะกันเขียวๆตรงสังกตินะวันนี้เนี่ยผมไปค้นรื้อๆดูนะครับมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับแล้วเป็นเหรียญสุดท้ายของผมแล้วนะพี่นะเอาไป350 บาทนะครับเหรียญเก่า2472นะครับด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับพระครูธรรมเสนานีนะครับเป็นเหรียญโบราณนะพี่นะเป็นเหรียญโบราณนะแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างดีอยู่นะครับ 70-80% นะครับพี่เอา350 บาทนะครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่13นะครับต่อมารายการที่14นะครับแบบนี้เนี่ยเป็นพระปิดตานักกล้ามนะครับน่าจะเป็นสายชลบุรีนะครับพี่แบบนี้เป็นสายชลบุรีนะเอาไป500 บาทนะครับเอาไป500 บาทเป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับสภาพเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีหักไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับองค์นี้เนื้อหาจัดเก่ามากนะครับ เห็นไหม เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะเดิมๆแบบนี้เลยพี่สำหรับพี่ๆ FC ท่านใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยเช่าหากันนะครับไม่ต้องกลัวนะพี่นะทางร้านเรา สั่งจริงส่งจริงตรงตามปกทุกองค์นะครับเห็นไหมเนี่ยแบบนี้นะครับเอาไป500 บาทนะเป็นปิดตานักกล้ามนะครับสายชลบุรีนะครับจะเป็นของหลวงพ่อท่านใดอันนี้พี่ๆต้องใช้วิชาความรู้กันแล้วต่อมารายการที่15นะครับเป็นพระปิดตาแข้งหมอนนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับของปู่จีนท่าราชนะพี่นะองค์นี้ชัดเจนอยู่แล้วนะเป็นพระปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนท่าราชนะครับสภาพสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยเดิมๆเนื้อเก่าๆแบบนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยดูน้ำชัดเจนมากนะครับองค์นี้ชัดเจนมากนะเห็นไหม ดูใกล้เลยพี่เห็นไหมเนี่ยใกล้ๆยังสวยอยู่เลยนะพี่นะเห็นไหมผมไม่รู้ว่าดูใกล้ได้ขนาดไหนนะพี่นะเห็นไหมยังคมยังเก่าแบบว่าบึกๆอยู่เลยนะครับเอาไป500 บาทนะพี่นะ500 บาทปิดตาแค่หมอนปู่จีนนะครับรายการที่15นะครับพี่15ต่อมารายการที่16นะครับ องค์นี้เป็นพระอุปคุตเก่านะครับอันนี้น่าจะเป็นอุปคุตเขมรเลยนะพี่นะเนี่ยดูคราบเบ้านะพี่นะผม ไม่รู้จะเอาอะไรแบบ ชี้ให้พี่ๆดูนะว่าเป็นเดี๋ยวผมหยิบขออนุญาตหยิบปากกาแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะพี่นะแป๊บหนึ่งนะครับเห็นไหม เดี๋ยวพี่ดูนะเห็นไหมเนี่ยตามซอกตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตามซอกนะพี่จะเป็นพวก คราบขี้เบ้าคราบตะกันเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยในซอกนะพี่เห็นไหมเป็นคราบดินแบบดินเบ้าดินไทยนะครับแบบนี้เนี่ยเกิดจากที่พระเนี่ยหล่อโบราณมาจริงๆนะครับแล้วด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะพี่นะเก่ามากนะครับแบบเนี้ยหลัก 2,400 กว่าๆอยู่แล้วนะครับแต่จะ 2,400 เท่าไหร่ เท่านั้นเองนะครับเนี่ยเห็นไหมคราบตะกันเก่าๆคราบเบ้าเก่าๆนะครับเห็นไหม สวยๆเลยนะพี่นะสำหรับอุปคุตเขมรนะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับ400บาทนะรายการที่16นะครับมาก่อนปิดก่อนนะต่อมารายการที่17นะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จนะพี่นะองค์นี้เป็นสมเด็จเขาเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับดูนะครับเนื้อพระเนี่ย แบบว่าเป็นพระเดิมๆไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับองค์นี้เนี่ยมีกระเทาะบ้างนะครับมีกระเทาะบริเวณด้านหลังนะครับบริเวณฝั่งขวามือแล้วด้านล่างนิดนึงนะครับแต่ไม่มีผลอะไรนะเพราะว่าพระเนี่ยไม่ได้หักนะครับแล้วก็ไม่ได้ซ่อมด้วยนะพี่นะดูเนื้อนะพี่เนื้อเขาหนึกๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับฐานแซมนะครับวัดระฆังนะครับแล้วพี่ดูนะครับการตัด ชิดซุ้มชิดเส้นนะครับเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เป็นเส้นบังคับพิมพ์นะครับเห็นไหมเขาตัดเนี่ยเกือบชิดเลยด้านบนเนี่ยเขาตัดชิดเลยอันนี้เขาก็ตัดชิดนะครับเห็นไหมแต่เหลือพื้นที่ด้านล่างเนี่ยไว้นิดนึงนะเห็นไหม เนี่ยเหลือไว้นิดนึงนะครับก็ต้องบอกงี้ว่าเป็นธรรมชาติมากนะครับองค์นี้ผิวพรรณเนี่ยเดิมๆไม่ได้มีร่องรอยการใช้อะไรเลยนะครับเอาไป400บาทนะครับเนื้อเก่าแบบนี้นะครับฐานแซมวัดระฆังนะครับรายการที่17นะครับ ต่อมารายการที่18นะครับองค์นี้เป็นพระคำข้าวนะครับพี่คำข้าวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับสวยๆแบบนี้นะครับเห็นไหมด้านหลังเนี่ยพี่ดูเห็นไหมนี่เป็น รูปของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะแต่องค์เนี้ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่น1หรือรุ่น2นะจะเป็นรุ่น1หรือรุ่น2นี้ผมไม่แน่ใจนะแต่สภาพพระเนี่ยยังสวยสมบูรณ์นะครับแล้วราคาเนี่ยผมแบ่งปันนะครับแบบนี้ผมเอา300บาทนะครับพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเอาไป300บาทนะพี่นะผมว่าเป็นรุ่นแรกนะครับผมดูเป็นรุ่นแรกนะ ต่อมารายการที่19นะครับ19เนี่ยเป็นพระร่วงหูยานนะครับ ลพบุรีนะครับลพบุรีนะครับอันนี้เป็นพระร่วงนะครับเนื้อชินเงินนะครับเห็นไหมระเบิดหมดเลยนะพี่นะเนี่ยองค์พระเก่านะครับพระเนี่ยหลายร้อยปีนะพี่นะเนี่ยเห็นไหมระเบิดตามกาลเวลาเก่าๆแบบนี้เลยพี่สวยๆนะด้านหลังเนี่ยพี่ดูนะจะเป็นหลังลายผ้านะแต่องค์พระเนี่ยเก่าแล้วระเบิดหมดนะครับเห็นไหม เนี่ยถ้าไม่ระเบิดเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่แล้วพี่เพราะว่าพระเนี่ยหลักร้อยปีนะครับเห็นไหมดูนะครับสภาพยังสวยอยู่นะพี่นะแบบนี้นะครับสำหรับพระร่วงหูยาลพบุรีนะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้เอาไป400บาทนะครับขอ400บาทนะพี่นะรายการที่19นะครับ19ขอ400ต่อมารายการที่20นะครับเป็นงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้มวัดเจ้าเจ็ดนะครับอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยเนื้อดินนะครับสภาพเนี่ยสวยสมบูรณ์นะครับและดูพวกเม็ดแร่นะพี่นะเม็ดแร่จะมีเม็ดแร่เม็ดมวลสารนะครับอยู่ในเนื้อพระนะครับด้านข้างนะพี่เห็นไหมดูเลยเห็นไหมดูเนื้อนะครับเห็นไหมดูนะพิมพ์ทรงองค์พระแต่ละองค์เนี่ยได้สัดได้ส่วนนะพี่นะแบบนี้ถือว่าสวยเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะพี่นะเห็นไหม ดูกันใกล้ๆนะครับดูกันช้าๆดูกันชัดๆนะครับแบบนี้เอาไป350 บาทนะครับพี่รายการที่20นะครับงบน้ำอ้อยหลวงปู่ยิ้ม วัดเจ้าเจ็ดนะครับต่อมารายการที่21นะครับ21เนี่ยเป็นเหรียญนะครับพระครูวิริยกิตินะครับ ปี2512นะครับแบบนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ชิมพี่นะครับพี่เป็นเหรียญหลังยันแบบนี้นะครับแล้วผิวนะพี่ดูผิวแล้วผิวน้ำมันแก๊ปนะครับผิวน้ำมันแก๊ปเนี่ยยังอยู่ทั่ว หลังเหรียญเลยนะครับแล้วดูนะครับยันเยินคมชัด ดูนะครับพี่เห็นไหมดูตัวตัดนะครับเห็นไหม เดิมๆแบบนี้นะครับเนี่ยแล้วเป็นเหรียญปี2512นะครับเก่าๆนะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับเหรียญนี้เอาไป500 บาทนะครับพี่เอาไป500 บาทนะพี่ๆ FC ท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับด่วนนะพี่นะด่วนนะช้าไม่ได้นะครับต่อมารายการที่22นะครับเป็นเหรียญพระพุทธเนี่ยเป็นเหรียญพระพุทธนั่งสมาธิแบบนี้นะครับ2 4กว่านะครับเนื้อทองแดงนะครับแบบนี้ไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับผมไม่ทราบว่าออกที่ไหนด้านหลังเป็นหลังยันแบบนี้นะครับ เห็นไหมพี่เนี่ยเดิมๆเลยพี่สวยๆนะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับสภาพเนี่ยสวยแชมป์นะครับพี่แบบนี้ถือว่าสวยแชมป์นะครับสำหรับเหรียญเก่าสมัย 2,400 กว่าๆได้สภาพขนาดนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดมากแล้วนะครับแบบนี้นะครับเอาไป เท่าไหร่ดีพี่แบบนี้นะเอาไป400 บาทนะครับเหรียญพระพุทธชินราชห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะพี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะแบบนี้พี่เห็นดูเห็นไหมเนี่ย ดูพี่เห็นไหมเป็นห่วงเชื่อมเดิมๆนะเอา400 บาทนะไม่ทราบว่าเป็นของวัดไหนที่ไหนนะครับต่อมารายการที่23เนี่ยเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อโพนะครับ วัดไผ่โลงวัวนะอันนี้เป็นเกจิพิจิตรนะครับเป็นพระหล่อนะครับพิจิตรนะครับพี่ดูนะครับเนื้อหล่อโบราณเก่าๆแบบนี้เลยพี่วันนะพระเนี่ยเก่าจัดๆเลยนะครับแล้วดูนะครับพี่แล้วดูนะครับเห็นไหมคราบทองลงทองเหลืองเนี่ยพี่ดูดิช้ำๆแบบว่าเก่าๆหมดแล้วนะครับตามซอกเนี่ยเป็นคราบขี้เบ้าเก่าๆเลยนะพี่นะตามซอกเป็นคราบขี้เบ้าเก่าๆนะครับดูใบหน้าใบตายังติดนะครับองค์นี้เนี่ยพระได้เดิมนะครับได้เดิมมันนะพี่นะแต่พระเนี่ยมีร่องรอยการใช้มาบ้างนะครับเอาไป350 บาทนะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อโพนะครับวัดไผ่โลงวัวนะพี่นะ350รายการที่23นะครับ ต่อมารายการที่24เนี่ยเป็นพระสมเด็จนะครับ ตั้งโต๊ะนะครับพี่ของหลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจานนะครับองค์นี้อยู่ในเลี่ยมด้วยพี่องค์พระเนี่ยอยู่ในเลี่ยมนะครับดูนะครับด้านหลังเนี่ยเขียนว่าวัดบ้านจานอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นพระเนื้อผงอยู่ในเลี่ยมใสๆสวยๆแบบนี้นะครับนี่ดูด้านข้างนะครับดูด้านหน้านะพี่ได้เห็นไหมองค์พระสวยสมบูรณ์มากนะครับเห็นเม็ดประคำไหมพี่ยังคมชัดเด้งๆอยู่เลยนะครับองค์นี้เอาไป500 บาทนะครับสมเด็จหลวงปู่หมุนขอ500รายการที่24ต่อมานะครับรายการที่25นะครับเป็นพระปิดตา เขาเรียกว่าปิดตาปลดหนี้นะครับนี่เห็นไหมด้านหลังเป็นหลัง ยันนะนะครับแล้วเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีแบบนี้นะครับเห็นไหมพระสวยเดิมคมชัดนะครับเห็นไหมดูดิพี่แล้วมีตะกรุดนะครับตรงนี้เป็นตะกรุดฝังนะครับเห็นไหมเป็นตำแหน่งของตะกรุดฝังนะครับองค์พระยังสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับเห็นไหมดูนะครับด้านข้างเนี่ยพี่ดูนะครับเห็นไหมค่อยๆพลิกค่อยๆดูนะครับซ้ายขวาหน้าหลังแบบนี้นะครับให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับองค์นี้เนี่ยเอาไป400บาทนะครับปิดตาปลดหนี้เนื้อใบลานนะครับเนื้อใบลานรายการที่25ขอ400นะครับขอ400ต่อมารายการที่26นะครับเป็นพระพุทธโสธร2หน้านะครับแล้วเลี่ยมทองแดงเก่าแบบนี้พี่เลี่ยมทองแดงเก่าแบบนี้พี่เป็นพระปั๊ม249กว่านะครับแบบนี้เป็น249กว่านะครับเดี๋ยวแบ่งปันกันไปนะครับองค์นี้เอาไป400บาทนะครับขอ400บาทนะเนี่ยพี่ดูเลยเป็นปั๊มเก่าๆนะครับพิมพ์คมๆนะครับแล้วดูนะครับพี่เห็นไหม เป็นเนื้อโลหะทองแดงนะครับเลี่ยมจับขอบมาอีกหนึ่งทีนะแบบนี้ยังไงก็เก่าแน่นอนนะครับเอา400นะครับรายการที่26นะครับ ต่อมา27นะครับองค์นี้เป็นปิดตานะครับเจ้าของเก่าเนี่ยบอกว่าเป็นพิมพ์ชะลูดหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่านะครับแต่เจ้าของเก่าเนี่ยบอกมาอย่างนั้นจริงๆนะครับองค์นี้เอาไป500 บาทแล้วกันเอา500 บาทนะผมตีเป็นไม่ทราบที่แล้วกัน ตีเป็นไม่ทราบที่แต่เจ้าของเก่ามาเนี่ย บอกว่าเป็นของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นพิมพ์ชะลูดนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะผมเล่นเป็นไม่รู้ที่นะครับเอา500 บาทต่อรองได้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับรายการที่27นะครับ27ต่อมารายการสุดท้ายนะครับรายการที่28นะครับเป็นเหรียญ ที่ระลึกงานทำบุญนะครับส่งน้ำนะครับ2517หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลังยันแบบนี้นะครับเหรียญนี้เอา500 บาทนะครับผิวยังไฟแดงแบบนี้อยู่เลยนะครับขอ500นะครับเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าพระเนี่ยสวยๆทุกรายการนะครับ ขออนุญาตนะพี่นะสวยๆทุกรายการนะครับแล้วก็พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบใจองค์ไหนนะครับรีบตัดสินใจแล้วโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ 095-4655834 นะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ